ยี่สิบตัว ตัวตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว ประมาณปีครึ่ง ยามเย็นก็ออกมาเอาเต่ามาเดินเล่นอ่า อ่าอ่ะเดินมาเร็ว ไอ้นี่กินตุ้ยตุ้ยตุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดินไปไหนเว้ย เดินไปไหนเฮ้ย จะเดินไปไหนวะ เฮ้ยมา เร็ว เดินมาเร็วเฮ้ย เดินไปไหนวะ อืม เฮ้ย ไอ้แมวมึงมายุ่งอะไรกับเต่าวะ อืม เดินไหนเนี่ยอืม เฮ้ย แหมเว้ยจะเดินไปไหนวะ อืม จะเดินไปไหนเนี่ยเฮ้ย ไอ้นี่หลับเว้ยเฮ้ย ตัวนี้หลับ เฮ้ย มานี่ ผัวเขาเดินมึงมานอนเลย อืม เร็ว อืม อ่าเดินเล็กเลยเว้ยเดี๋ยวเข้ากรงแล้วเนี่ย เอาเร็ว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  อืม มาเดินเล่นเร็ว อ่าวะ อันนี้ก็เอาเดินมาเอาเดินมาเอ้ย เดินมา เดินมาสิ โผล่หัวมา อืมโผล่หัวมา อืม มา เดินมาเร็วๆเข้า อืม มันก็กินกินข้าวด้วยกินข้าวสุก อ่ากินข้าวสุกด้วยเอา เอาเดินมาเร็ว อันนี้เดินเร็วเข้า ปีครึ่งแล้วปีครึ่งตัวแค่เนี้ย ผมเลี้ยง ผมเลี้ยงสามปี ฮะเอามา แหมเว้ย ขานต้มเตรียมต้มเตรียมกันเลยเว้ย เอามาเร็ว อืม เอาจะเดินไปไหนกันวะ เฮ้ย อืมเอานู่น เฮ้ย เดินมา เดินเข้ามา เย้เย้ เดินเข้ามาเอา ไหนเฮ้ย แหม เอา เดินกันต้ม เตรียมต้มเตรียมเลยเว้ย อ่ายามเย็น เอาเดินต้มเตรียมเลยเว้ย อืม อ้าววันนี้ให้ชมเต่า ตัวไหนใหญ่ๆเลย ตัวไหนเล็กก็เล็ก ตัวนี้เล็กก็เพื่อนเนี่ย เล็ก อืม เอาเร็ว อืมเต่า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  อืม อืม ยามเย็น พาชมเต่า